สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับรถรุ่นที่เรานำมาสาธิตคือ Honda Scoopy นะครับอุปกรณ์จะมี ตัว T เบอร์แปดนะครับแล้วก็เบอร์สิบสองครับ แล้วก็เบอร์ สิบครับแล้วก็อุปกรณ์ประดิษฐ์เองคือตัวหนีบดันลูกสูบนะครับขั้นตอนแรกนะครับหมุนให้มันคลายนิดนึงครับแล้วก็ หมุนน็อต ขาจับปั๊มครับ แล้วก็ หมุนออกเลยครับ ดึงออกมาเสร็จแล้วมันจะมี คราบตามเกลียวตามตัวน็อตนะครับมันทำให้มันฝืดครับเราก็นำไปขัดครับแล้วก็เอาผ้าเบรกออกมาเสร็จแล้ว แล้วก็นำลมมาเป่า แล้วก็นำตัวดันลูกปั๊ม ดันเข้าให้มันสุดเลยนะครับสุดแล้วคลายออกมาเลยครับ แล้วก็นำผ้าเบรกครับเข้าครับ หลังจากนั้นนำน็อตที่เราจะลมน้ำมันมา ดันไว้พยายามไม่ให้มันออกมาครับ แล้วก็ตรวจสอบดูว่ามันถูกตำแหน่งหรือเปล่าครับ จากนั้นก็นำเข้า จานเบรกเลยนะครับ ก็นำน็อต ขาจับปั๊มนะครับหมุนเข้าครับ จากนั้นนำตัวทีเบอร์แปด
A few moments later.
คิดว่าแน่นแล้วก็ลองกำเบรกดูครับเบรกปกติแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นการใส่ผ้าเบรกครับขอบคุณครับ